สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮูวันนี้เราจะไปนอร์ทเคปกันนะคะ ความฝันเป็นจริงแล้วจ้า
และก่อนที่เราจะเข้าไปสถานที่เราต้องจ่ายค่าตั๋วก่อนนะคะ เสนอราคาที่ ยี่สิบหก ยูโรค่ะ
How the weather ป๊าป๊า Summer time ฟงอากาศห้าองศา หน้าร้อนนะคะ คนไทยหนาวมาก
King of Norway comes in eighteen seventy-three.
eighteen seventy-three King of Norway
King of Norway.
อ่ามหากษัตริย์ของนอร์เวย์
จัดไว้เป็นอนุสรณ์สถานที่ท่านเคยมาเยี่ยมชมในอดีตค่ะ จริงๆแล้วจุดที่อยู่เหนือสุดคือตรงนั้นนะคะ
Aurora.
Come again. สั่งเจ้าของบ้านเจอป้า มันหน้าร้อนนะครับแหมหน้าร้อนนะคะ ขนาดหน้าร้อน วันนี้ห้าองศานะคะ ร้อนมากดูสิ <laughs> หน้าร้อนฝรั่งแต่ไม่ใช่หน้าร้อนคนไทยนะจ๊ะ บอกว่าหนาวมาก <laughs> เราจะไปจุดนั้นกันค่ะ ความฝันความฝันอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้จะเป็นจริงแล้วพาเงี้ยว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 หนาวเหรอโอ้โอเคหนาว but โอเค
North Cape หรือ Nordkapp คือแหลมเหนือนั่นเองค่ะ แหลมเหนือเป็นแหลมที่อยู่ปลายเกาะมาเกโรยาในภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ตัวแหลมมีความสูง สามร้อยเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นหน้าผาที่สูงชันค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นกันนะคะ ข้างล่าง ชอบไหมคะคุณลุง
ชอบ
ชอบ สำรวจบริเวณ ตรงนั้นเป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวจะไปดูนะคะ ก่อนจะกลับ ป๊าป๊าอยู่ไหน อยู่ไหน อ๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ใช่ One Family นะ น่าฮักเชียว โซเวียต อิตาลี ไทยแลนด์ อายุมิ ราฟาเอล ราเซ จัสมิน แทนซาเนีย เดี๋ยวเข้าไปพิพิธภัณฑ์กันนะจ๊ะ ไปค่ะ เข้าไปพิพิธภัณฑ์กันค่ะ สติกเกอร์
ได้รับจากเจ้าหน้าที่ที่เราจ่ายค่าซื้อตั๋วตรงทางเข้านั่นนะคะ เอาไว้ติดเวลาเข้าชมในอาคารค่ะ เข้าชมในตัวอาคารปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่เราตามหา
ไปดูกัน ดูหนังกันค่ะ
ภายในโรงภาพยนตร์นี้ก็จะเป็นการจัดแสดง อากาศทุกช่วงฤดูและวิวัฒนาการการเดินทางจากอดีตถึงปัจจุบันค่ะ ใช้เวลาจัดแสดงรอบละ สิบห้า นาทีค่ะ อะอะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ตรงนี้เป็นแค่จำลองยังไม่ใช่ของจริงนะคะ คิงจุฬาลงกรณ์ออฟสยาม ในหลวงรัชกาลที่ห้าของพวกเรานั่นเองค่ะ ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ป้าตื่นเต้นและภูมิใจ ดีใจและซาบซึ้งมากๆค่ะที่ได้มายืนในห้องนี้ แทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่า ระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ท่านจะเดินทางลำบากขนาดไหน ความรู้สึกอิ่มเอิบ ภูมิใจ ปลื้มปริ่มเมื่อได้เข้ามาอยู่ภายในห้องนี้ บรรยายออกมาเป็นตัวอักษรหรือคำพูดใดๆไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ บอกได้คำเดียวเลยค่ะ ภูมิใจ เราถกเถียงกันไปมาหลายรอบ เนื่องมาจาก หินที่สลักพระปรมาภิไธยด้านนอกว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอม สรุปว่าด้านนอกที่โชว์อยู่เป็นจำลองนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆไปชมของจริงอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ
Why? Yet some people with him that scratch, huh?
ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะคะ เผื่อป้าใช้คำไม่สุภาพหรืออะไรไป ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่นะคะ คือป้าไม่ถนัดคำราชาศัพท์นะคะ ขออนุญาตใช้คำพูดบ้านๆแบบนี้แล้วกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการพลาดชมพระอาทิตย์เที่ยงคืนเหมือนป้านะคะ ควรจะมาประมาณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ แวะเพิ่มพลังกันเบาๆค่ะ กองทัพเดินด้วยท้อง ไม่รู้ไปเหนื่อยอะไรมา เดินแค่นิดเดียว <laughs> หลังจากป้าและลุงได้รับพลังจากการดื่มน้ำและทานขนมไปแล้ว เราก็ได้พบสิ่งที่ตามหาค่ะ นั่นก็คือหินที่สลักพระปรมาภิไธยย่อของรห้านั่นเองค่ะ เชื่อกันว่าหากใครโยนเหรียญไว้ตรงนี้แล้วจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ป้าไม่ได้โยนนะคะ แต่คิดว่าคงจะมาอีกรอบ เรามาดูกันนะคะว่าป้าจะทำลายอาถรรพ์นี้ได้ไหม เพราะป้ายังคงตั้งใจอยากจะมาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนอีกรอบค่ะ คราวนี้มาไม่ทันนะคะ ถึงจะเสียดายโอกาสนั้น แต่ไม่เสียใจนะคะที่ได้มาอย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่ง ได้มาเยือนนอร์ทเคปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกคน Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู